ครับต่อมาจะแนะนำวิธีการ แบ่งคีย์นะครับ ก็คือคีย์สองฝั่งเนี่ยเป็นคนละเสียงนะครับ วิธีการทำก็เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับเนาะในกลุ่มของ Perform ที่ขึ้นต้นด้วยเลขไหนนะครับ ผมจะเอาขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับ ตามหลังด้วยเลขอะไรก็ว่าไปนะครับ2ถึง8ได้หมดนะครับ ผมจะเอาที่เลข2ก็คือ Perform 1 2นะครับ ได้เสร็จแล้วกด section edit เข้ามานะครับปึ๊บ ครับ จุดนี้ก็เปลี่ยนชื่อของเสียงได้นะครับ กดมาอีกครับ นี่นะครับ จะเห็นหน้านี้นะครับ ผมจะเอาเป็นเปียโนกับ string นะครับ ตอนนี้นี่ ไฟจะกระพริบอยู่ที่ instrument 01 นะครับ 01 ผมจะเอาเป็นเสียงเปียโน ผมก็เลื่อนตัวนี้มา ครับให้ตัวกระพริบกระพริบเนี่ยมากระพริบข้างบนนะครับเนาะ ผมก็หมุนหาครับทีนี้ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเอาลงสักหน่อย ครับหมุนหาเป็นเสียงเปียโนนะครับ เอาเป็น bright piano แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กด ย้อนลงมานะครับ แล้วก็มาเลือกเสียงที่2ครับ หมุนให้เป็น Receive Channel Section ให้เป็นเลข2นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาปิดตัวอื่นไว้ก่อนนะครับ ปิด 3 กับ 4 ไว้ครับ โดยการเลื่อนให้มากระพริบเลข 3 แล้วก็หมุน increment del ให้เป็นเครื่องหมายลบหายไปหมดนะครับ เหลือแต่1กับ2นะครับ เสร็จแล้วกดย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมานี้มันขึ้นเลข 2 อยู่ ผมจะเอาเป็นเปียโนกับ string แบ่งกันนะครับ หมุนหาเสียง string ครับทีนี้ ผมรู้ผมจะเอาเสียงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็มาดูความดังครับนี่ ตอนนี้มันขึ้น 100 นะครับ เสียงที่ 2 ขึ้น 100 เสียงที่ 1 ก็ 100ที่ 61ผมจะเอา 100 เท่ากันนะครับความดัง ปึ๊บ100 เท่ากันครับเมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วก็กด section edit มาอีกนะครับ มี pan มี transpose นะครับ พวกนี้ก็ transpose ได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะ transpose จูนนะครับ effect level low หรือ high ก็เลือกได้ นะครับ กดมาอีกนะครับ กดมาอีก นี่ให้เห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญ ก็คือ edit section zone low นะครับ ตอนนี้นี่ ความหมายก็คือว่าณตอนนี้เสียงที่ 2 ก็คือเป็นเสียง string นะครับ zone low จะให้เริ่มที่โน้ตไหนนะครับ เวลากดลงไปให้มีเสียงที่โน้ตไหน ถ้าเป็นฝั่งมือซ้ายเนี่ยแนะนำให้เป็น C -2 ไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เปลี่ยนดูว่าเสียงที่1เนี่ยนะครับ ลองมาดูเสียงที่1ครับหมุน increment del มาให้เป็นเสียงที่ 01 นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นี่ จะเป็นการกำหนด เสียงเปียโนนะครับโน้ตแรกที่จะให้เกิดเสียงนะครับเนาะมากำหนดโดยการกดปุ่มนี้ลงมานะครับให้เป็นโซน low เนี่ยนะครับเรามากำหนดเลยว่าเสียงแรกของเสียงเปียโนจะให้เป็น โน้ตไหนนะครับเนาะ ผมจะเริ่มที่ F3 แล้วกันนะครับ F3 นี่นะครับ F3 เสร็จแล้วกดต่อมาครับ กดต่อมาอีกนะครับปึ๊บ จะเห็นโซน high ทีนี้นะครับ1ก็คือเป็นเสียงเปียโน ตรงนี้นี่เรากำหนด ไปว่าเสียงสูงสุดของเสียงเปียโนจะให้เป็นโน้ตไหน ครับ ลองกำหนดดูผมจะเอาเป็นสูงสุดนะครับ เอาเป็นโน้ตสูงสุดเลยนะครับหมุนตัว increment del เนี่ยนะครับ ตามเข็มนาฬิกาจนสุดจะเป็น G8 นะครับ นะครับแล้วก็เสียงเริ่มต้นเมื่อกี้ผมกำหนดเป็น F ตรงนี้จะไม่ใช่เสียงเปียโนแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาเลือกที่ เสียงที่2เสียงสตริงเนี่ยนะครับให้ไฟกระพริบข้างบนนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็หมุนขึ้นไปให้เป็นเลข2นะครับก็เสียงสูงสุดของเสียงสตริงนะครับจะให้เป็นเสียงอะไรก็มาเลือกนะครับ อันนี้ต้องเป็น E3 นะครับ E3 นี่นะครับเป็น E3 นะครับ ส่วน F3 เนี่ยจะเป็นเสียงเปียโนละนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูนะครับเนาะ ผมจะเอาเสียงสตริงเนี่ยครับ ขึ้นอีก octave หนึ่งนะครับให้เสียงสูงขึ้น octave หนึ่งก็กดปุ่มนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่ม section edit นะครับไปเรื่อยๆ ให้กลับมาเจอคำว่า transpose นะครับ ผมจะ ต้องให้เป็นบวก12นะครับโดยการหมุน วงล้อตัวนี้นะครับให้เป็นบวก12สูงขึ้นแล้วครับ นะครับเมื่อได้ที่ต้องการนะครับเสร็จแล้วก็กด exit ออกไปเลยนะครับเครื่องจะล็อกไว้แบบนี้เลยนะครับเนาะ นะครับ เสร็จแล้วมาดู perform 11 นะครับ อันนี้จะเป็นเปียโนสตริงนะครับ ผสมเสียงส่วนเสียงที่2นะครับ perform 12 จะเป็น split นะครับ โอเคครับ